ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดกันนะครับถ้าเรามีจาระบีเราก็ต้องเอาใส่จาระบีเข้าไปตรงลูกปืนนี้ด้วยนะครับชูมือขึ้นก็หมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา อ้าวลืมเลยพูดอะไรเนี่ยสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างนุ่น วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความสะอาดลูกล้อทุกซอกทุกมุมกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดกันนะครับก็จะมี น้ำมันอเนกประสงค์ ผ้าหนึ่งผืน แล้วก็อุปกรณ์ ขันลูกล้อเป็นพวกประแจให้มันเหมาะกับลูกล้อแต่ละขนาดนะครับก่อนอื่นเราต้องมาทำความสะอาดเศษฝุ่นบนลูกล้อแล้วก็ตัวแป้นก่อนนะครับ แล้วก็ต้องทำความสะอาดตัวแป้น เศษฝุ่นที่อยู่บนแป้นด้วย
Okay.
เสร็จแล้วเราก็มาถอดอะไหล่ของตัวลูกล้อออก ด้านในจะเป็นลูกปืนแล้วต้องเช็ดด้วยนะครับ แล้วเราก็ใช้น้ำมันทำความสะอาดของตัวด้านในก่อน ขีดทำความสะอาดเสร็จ แล้วเราก็เช็ด พอเราเช็ดตัวปืนเสร็จเราก็ต้องมาทำความสะอาดตัวแกนล้อด้วยนะครับ ตัวฝาครอบเราก็ต้องทำด้วยนะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยเผื่อมันมีเศษฝุ่นอยู่ด้านในอีก เราก็ต้องมาทำความสะอาดตัวแป้นด้วยแล้วก็ฉีด ฉีดน้ำมันใส่ตัวแป้นแล้วทำความสะอาดถ้าเป็นล้อเป็นเนี่ยมันจะมีลูกปืนอยู่ด้านในถ้าเรามีจาระบีเราก็ต้องเอาใส่จาระบีเข้าไปตรงลูกปืนนี้ด้วยนะครับตรงลูกปืนนี้ พอเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องมาประกอบ พอใส่ครบเสร็จแล้ว เราก็มาติดตั้งบนแป้น นี่เรามาติดตั้งบนแป้น เอาลูกล้อใส่เข้าไปในแป้น แล้วก็หมุนนะครับ หมุนแล้วก็หมุนแล้วก็ชูมือขึ้นก็หมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมาอ๋อไม่ใช่นะครับเราก็หมุนต่อนะครับแล้วก็ลองขันให้แน่นนะครับถ้าไม่แน่นเนี่ยเวลาเรา เกิดไปติดตั้งประกอบไปแล้วเนี่ยลูกล้ออาจจะอาจจะหลุดออกมาได้นะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นการเสร็จสิ้น กระบวนการประกอบก็จบไปแล้วกับการดูแลรักษาลูกล้อที่จะทำให้ลูกล้ออยู่กับเราได้อีกนานแสนนานกว่าเดิม วันนี้ช่างนุ่นขอลาไปก่อนฝากเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่างมอยจอยกันด้วยนะครับ
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป